Gold spot แกว่งตัวตามกระแสข่าวหลัก จับตาเรื่องเพดานหนี้สหรัฐเข้ามาแทนที่วิกฤตแบงก์แต่ทองคำยังเสี่ยงพักฐานหากยืนเหนือ 2,000 ดอลลาร์ไม่ได้ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround เพจ GoldAround แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com วันนี้อังคาร 2 พฤษภาคมเมื่อวานนี้ 1 พฤษภาคมวันแรงงานสากลนะครับ ตอนแรกก็มองว่าราคาทองคำจะนิ่งๆที่ไหนได้ก็ไม่นิ่งนะครับ เพราะว่ามีหลายกระแสข่าวเข้ามานะครับทำให้ราคาเหวี่ยงตัวระดับหนึ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันแต่ก่อนอื่นต้องรบกวนฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround นะครับเรามาดูภาพรวมราคา Gold Spot เมื่อวานนี้ปิดปรับตัวลดลง 7 ดอลลาร์นะครับโดยราคาในแกว่งตัวในกรอบร่วมๆ30 ดอลลาร์ช่วงต้นเนี่ยราคาได้ลงมาแตะระดับ 1,977 ดอลลาร์นะครับก่อนจะดีดตัวขึ้นไปแตะสูงสุดที่ 2,007 ดอลลาร์จากนั้นก็ปรับตัวลดลงมาปิดตลาดที่ 1,982 ดอลลาร์มีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับเริ่มจากราคาทองคำปรับตัวลดลงจากเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นหลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนี ISM ภาคการผลิตนะครับเดือนเมษายนเพิ่มขึ้น 47.1 ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้รวมถึงคาดการว่าเฟดจะยังเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุม FOMC วันที่ 2 แล้วก็ 3 พฤษภาคมนะครับ นอกจากนี้วิกฤตธนาคารสหรัฐก็เริ่มบรรเทาเบาบางลงนะครับ หลังจากมีข่าวว่า JP Morgan เข้าซื้อกิจการของ First Republic Bank ส่วนแรงหนุนของทองคำก็มาจากเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละเรื่องกันนะครับ ทาง Shining Gold ระบุว่าในที่สุด JP Morgan ได้ปิดดีลซื้อสินทรัพย์แล้วก็เงินฝากทั้งหมดของ First Republic Bank ได้สำเร็จนะครับตามที่ FDIC ต้องการให้เกิดขึ้นภายในวันอาทิตย์หรือว่าบ่ายวันจันทร์ตามเวลาในบ้านเรานะครับ โดย CEO เจมี่ เดมอนระบุว่าการซื้อกิจการของ First Republic Bank JP Morgan เนี่ยหมายความว่าความวุ่นวายในภาคธนาคารของสหรัฐเนี่ยใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับท่ามกลางแรงยื้อของทองคำจากประเด็นเรื่องของวิกฤตแบงก์ก็มีเรื่องของเพดานหนี้ประดังประเดเข้ามานะครับ ทุกอย่างกำลังจะดูดี แต่ว่าเรื่องของเพดานหนี้ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐได้ออกมาเตือนสภาคองเกรสว่ากระทรวงการคลังอาจใช้เงินสดหมดภายใน 1 เดือน และจะไม่สามารถปฏิบัติตามพันธกรณีทั้งหมดของรัฐบาลต่อไปได้ภายในต้นเดือนมิถุนายน และอาจจะเป็นไปได้อย่างเร็วสุดก็คือวันที่ 1 มิถุนายนด้วยนะครับก็ถือเป็นปัจจัยที่ฉุดให้ราคาทองคำที่กำลังย่อให้ดีดตัวขึ้นมาแตะระดับ 2,003 ดอลลาร์นะครับก่อนจะกลับมาย่อตัวอีกครั้งแตะ 1,980 ดอลลาร์ดังเดิมนะครับโจไบเดนประธานสหรัฐได้เชิญผู้นำรัฐสภาเข้าร่วมประชุมวันที่ 9 พฤษภาคมที่ทำเนียบขาวนะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องของวงเงินหนี้ประกอบกับการประชุมเฟดในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับนักลงทุนยังคงให้น้ำหนักเช่นเดิมว่าน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% ถือเป็นแรงกดดันอีกด้านหนึ่งนะครับของราคาทองคำทำให้ประเด็นความเสี่ยงเรื่องของเพดานหนี้ได้เข้ามาแทนที่ความเสี่ยงจากเรื่องของ First Republic Bank นะครับแม้ทางเทคนิคทองคำก็ยังมีความเสี่ยงในการพักฐานนะครับแต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการเกิด Technical Rebound จากข่าวสลับเข้ามาได้นะครับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำค่อนข้างจะสวิงขึ้นลงแต่อาจจะไม่ทำ new high แต่ก็มีลุ้นที่ทำ new low ในรอบ 2 สัปดาห์นี้ได้นะครับกลยุทธ์การลงทุนจึงอาศัยจังหวะการสวิงของราคานะครับทำได้2ลักษณะคือหากราคาเด้งขึ้น รอ rebound open short เล่นสั้นที่ 2,013 แล้วก็ 2,028 ดอลลาร์ มีจุด SL ที่ 2,032 ดอลลาร์ แต่หากราคาพักฐานรอเข้าซื้อได้รอบที่ 1,965 และก็ 1,945 ดอลลาร์ มีจุด SL ที่ 1,920 ดอลลาร์ ขณะที่ YLG มองว่าในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ราคาทองคำแกว่ง sideway ในกรอบแคบ 1,980 ถึง 1,985 ดอลลาร์ เพื่อจับตารอการประชุมเฟดในคืนวันพุธทั้งนี้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีแรงขายทำกำไรสลับเข้ามาบ้าง หากราคาอ่อนตัวลงจำกัดจะทำให้ราคาระยะสั้นเคลื่อนไหวในกรอบ sideway นะครับที่ชัดเจนแนะนำพิจารณาโซน 1,975 ถึง 1,949 ดอลลาร์ในการเปิดสถานะซื้อนะครับเพื่อทำกำไรระยะสั้น ขณะที่การเปลี่ยนสถานะซื้อรอการปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวโซนแนวต้านประมาณ 2,008 ถึง 2,014 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ตัดขาดทุนหากหลุด 1,949 ดอลลาร์ ปิดท้ายที่ TDC กัวมองว่าดัชนีภาคการผลิตของจีนเดือนเมษายนปรับตัวลดลงสู่ 49.2 จุดนะครับจากที่เดือนมีนาคมอยู่ที่ 51.9 ซึ่งเป็นการปรับตัวตามภาคการส่งออกที่ชะลอตัวตามเศรษฐกิจโลกนะครับทั้งนี้การผลิตของจีนคิดเป็นการจ้างงาน 18% ของแรงงานทั้งระบบนะครับขณะที่ภาคบริการยังขยายตัวได้ดีสำหรับราคาทองคำ TDC มองว่ายังปรับตัวลดลงไปยังแนวรับบริเวณ 1,980 แล้วก็ 1,970 ดอลลาร์ก่อนการประชุมเฟดซึ่งคาดว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% มาดูราคาทองคำแท่ง 96.5 ในช่วงครึ่งวันแรกของวันนี้ 2 พฤษภาคมนะครับสมาคมค้าทองคำประกาศปรับขึ้นลงครั้งละ 50 บาทรวม 3 ครั้งนะครับทำให้ราคาเพิ่มขึ้น 50 บาท ราคาล่าสุดที่เวลาประมาณ 14.30 น.เนี่ยราคาขายออกที่ 32,150 แล้วก็ราคาซื้ออยู่ที่ 32,050 บาทนะครับประเด็นน่าสนใจคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยจำนวนตำแหน่งการว่างงานที่เปิดรับสมัครตลาดคาดว่าจะลดลงสู่ระดับ 9.74 ล้านตำแหน่งจาก 9.93 ล้านตำแหน่งนะครับแล้วก็ยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนมีนาคมตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 1.3% จากที่ลดลง 0.7% ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ตัวเลขออกมาก็ดีๆร้ายๆสลับกันไปนะครับทำให้ราคาค่อนข้างจะแกว่งตัวนะครับแต่ว่าเชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็อาจจะไปเลือกทางในทีหนึ่งก็คือหลังจากการประชุม FOMC ในคืนวันที่ 3 เสร็จสิ้นนะครับซึ่งคืนวันนั้นบอกแล้วว่าจะมีทั้งผลประชุมการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวมถึงการให้สัมภาษณ์ของเจอโรมพาเวลหลังการประชุมซึ่งหลายคนกำลังเฝ้าติดตามดูว่าจะส่งสัญญาณออกมาอย่างไร บ้างนะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่ทาง GoldAround นำมาฝากกันวันนี้ก่อนจากกันก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ด้วยรวมถึงต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดบริษัทเล่งหงจำกัดบริษัท จีแคป โก จำกัดและก็บริษัทฮั่วเซ่งเฮงคอมโมดิทัซจำกัดนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ